สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดแล้วก็โอกาส รวมทั้งเรื่องของโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับวันนี้ เริ่มต้นการงานได้ น่าพอใจขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะได้รับความสำเร็จและนอกจากนี้ยังมีดวงของ กิจการศาสนา การปฏิบัติตัวเองการเรียนรู้และผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วย รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นสเตรงค์ความเข้มแข็ง ความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิต นำมาใช้วันนี้นะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ก็จะมีจุดเด่นตรงจุดนี้นะครับเป็นผู้นำแก้ไขปัญหาสร้างงานสร้างอาชีพตรงโน้นตรงนี้ได้ดีขึ้นและก็รับบทบาท ต่างๆนะครับไม่แพ้สุภาพบุรุษนะครับวันนี้ทำได้ดีด้วยครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น6ไม้เท้าการงานที่รอ บางคนก็สมัครงานไว้สัมภาษณ์งานไว้รอคอยงานชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ได้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ก็คนที่ทำงานอยู่แล้ว ก็เริ่มมีความชัดเจนเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมีโอกาสก้าวหน้าในตำแหน่งงานหรือว่าบทบาทต่างๆก็จะดีตามลำดับนะครับและก็เส้นทางการเงินก็มีแนวโน้มจะได้รับเงินมีค่าตอบแทนมีเงินเดือนที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นความน่าพอใจในจุดนี้อยู่ด้วยนะครับความรักก็จะค่อยๆสมหวังนะครับคนที่รอความรักก็มีโอกาสที่ดีในช่วงนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับนี่ก็คือการบริหารงานในความเป็นผู้นำการดูแลกิจการ ดีขึ้นนะครับการค้าขายการติดต่อกับลูกค้าต่างๆก็ประสบผลสำเร็จและที่สำหรับคนที่เป็นผู้น้อยเป็นผู้พนักงานเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็มีโอกาสจะได้รับผลสำเร็จที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นพระสังฆราชมีครูบาอาจารย์มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีโอกาสที่ท่านจะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองก้าวพ้นจากปัญหาได้และก็ที่สำคัญคือมีแนวโน้มที่จะได้รับโชคด้วยนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งมาในช่วงนี้นะครับท่านจะได้รับสิ่งดีๆนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นการงานใหม่ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับวันนี้การบริหารงานที่ดูแลก็จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยและสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ก็จะมีความเป็นผู้นำมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับส่วนโชคลาภโอกาสวันนี้มีแนวโน้มที่ชาววันอาทิตย์จะได้รับโอกาสที่ดีมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์แนะนำแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้งานเงินความรักดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นและมีเส้นทางของจักรพรรดิอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภโอกาสดีเยี่ยม รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์ จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับเรื่องของงานสำหรับคนทำงานประจำก้าวหน้าขึ้นเติบโตขึ้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานหรือว่าได้รับ งานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับหรือว่าบางคนก็จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงาน มีการเดินทาง เพื่อรับงานใหม่ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น5ถ้วยนะครับการรอคอยบางทีก็อาจจะมีปัญหาในความรู้สึกอารมณ์ของท่านอยู่เหมือนกันนะครับเป็นต้นว่าการรอคอยเกี่ยวกับความรักคนรักที่อยู่ห่างไกลกันผลลัพธ์ไม่ได้เหมือนที่ต้องการอันนี้ก็เป็นการที่จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีได้เกิดข้อเปรียบเทียบเกิดความไม่พอใจตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในอีกด้านหนึ่งสิ่งที่ท่านได้รับจะมีประโยชน์มีคุณค่ามีความสำคัญไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าบางอารมณ์มองไม่เห็นครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น10เหรียญวันนี้นะครับงานเงินความรัก ดีขึ้นนะครับการงานการติดต่อเจรจาธุรกิจต่างๆมีโอกาสได้รับผลสำเร็จที่ดีมากการค้าขายก็มีกำไรและที่สำคัญคือมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนจำนวนมากๆมาดูแลมาบริหารจัดการ ต่อไปเป็นระบบมากขึ้นนะครับคือใช้จ่ายลงทุนจัดการต่างๆดีขึ้นและความรักก็เข้าใจซึ่งกันและกันคนที่มีครอบครัวมีทายาทมีลูกหลานมีบริวารเติมเต็มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความสำคัญในชีวิตนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับมีดวงของ จักรพรรดินี จักรพรรดินะครับขออภัยเป็นดวง Emperor จักรพรรดิคือความมั่นคงความร่ำรวยโอกาสที่ดีมากโชคลาภใหญ่ๆกำลังจะมาคนที่รอคอยคนรักที่เป็นชาวต่างชาติมีโอกาสจะสมหวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงดีดวงเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับแม้ว่าบางคนรอคอยก็อาจจะหงุดหงิดรำคาญใจอยู่บ้างแต่โอกาสของท่านดีเยี่ยมนะครับงานเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงงานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับมีการวางแผนจัดการเป็นระบบมากขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่มีครอบครัวมีทายาทลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาสร้างความมั่นคงอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันได้และที่สำคัญคนที่รอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติจะสมหวังนะครับโชคใหญ่กำลังจะมารับทรัพย์จำนวนมากๆเกิดความมั่นคงเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีสำหรับชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารครับวันนี้ก็รับเงินนะครับรับเงินรัวๆนะครับเงินเข้าตลอดนะครับแม้ว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายตรงนั้นตรงนี้อยู่แต่ว่าเป็นการใช้จ่ายแบบพอใจมีความสุขที่จะจ่ายนะครับและที่สำคัญคือโชคใหญ่รับทรัพย์จำนวนมากครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น6เหรียญ วันนี้รับเงินมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องของการเงินเงินเข้าตลอดนะครับเงินสะพัดเงินคล่อง ใช้จ่ายแบบสบายๆบางทีก็เอามาใช้จ่ายดูแลคนนั้นคนนี้แบ่งปันช่วยเหลือสร้างบุญสร้างกุศลด้วยเป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการบุญได้ดีมากนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น1เหรียญโอกาสของการเงินก็เพิ่มมากขึ้น เงินเข้าหลายทางนะครับเงินสะพัดอะไรที่เคยติดขัดก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง นะครับมีสภาพการเงินที่คล่องขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นราชินีดาบนะครับพี่น้องชาววันอังคารที่เป็นสุภาพสตรีนะครับวันนี้จะเลือก ทางเดินอย่างไรขอให้รอบคอบนะครับระมัดระวัง คือจะเลือกจะทำจะตัดสินใจอะไรขอให้มีสติมีเหตุมีผลนะครับเพราะว่าการเลือกในแบบนี้นั่นหมายความว่าเชื่อมโยงกับอนาคตของท่านไม่น้อยครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นจักรพรรดินีนะครับนี่เป็นดวงของคนกำลังได้รับโชคใหญ่ สมบูรณ์มีเงินล้านมีโอกาสดีๆมากๆนะครับแล้วก็มีความสุขมีความพอใจมีความเพลิดเพลินทรัพย์สมบัติและก็การงานความรักดีเยี่ยมนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินและความรักด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างต้องเลือกต้องตัดสินใจก็ขอให้เลือกด้วยเหตุและผลมีสตินะครับเพราะว่านั่นคืออนาคตของท่านวันนี้การเงินดีเยี่ยมได้รับเงินช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เงินมาหลายทางเงินสะพัดเงินคล่องแล้วก็ชาววันอังคารก็ ใจสปอร์ตใจบุญนะครับพอใจที่จะแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นตลอดเป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการบุญกุศลได้ดีเยี่ยมด้วยนะครับและวันนี้นะครับ สมหวังมากๆโชคลาภก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนมากๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้การงานก็ยังรักษา ระดับได้ดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอ่อนแอหรือว่า กำลังตกอยู่ในสถานะของความยากลำบากในบางเรื่องบางอย่างนะครับแต่โอกาสของท่านยังเปิดกว้างที่จะได้รับความสำเร็จนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงอบอุ่นเจอหน้าคนเยอะๆมีกิจกรรมร่วมกันลูกน้องลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามานะครับวันนี้ก็เป็นการสร้างบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาน่าพอใจนะครับจะพบเจอคนจำนวนมากๆหรือว่ามีความบันเทิงเข้ามาในวงจรชีวิตไม่น้อยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น8ดาบนี่เป็นความหงุดหงิดน่า รู้สึกว่าแย่ๆนิดนึงในความรู้สึกนะครับเกิดปัญหาตรงนั้นตรงนี้ไม่พอใจเกิดความอึดอัดกับงานกับเรื่องที่ทำอยู่เป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยนะครับคือบางอย่างก็อยากจะปลดอยากจะเปลี่ยนอยากจะแก้ไขแต่ว่ายังทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับในสภาพแบบนี้ต่อไปนะครับภาระหนี้สินก็ยังต้องรับผิดชอบด้วยและก็สุขภาพก็ยังต้องดูแลครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีไม้เท้าวันนี้งานนะครับส่วนเป็นงานก็ยังเดินหน้าต่อไปได้นะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัว หรือไม่การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็จะได้รับผลที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น8เหรียญนะครับวันนี้โชคลาภดีนะครับทักษะความรู้ความสามารถพิเศษพิเศษนะครับวันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะสร้างงานได้และก็สร้างการเงินได้ดีด้วยนะครับนอกเหนือจากเงินประจำที่มีโอกาสรับอยู่แล้วนะครับส่วนโชคลาภก็มาจากทักษะพิเศษด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงคนรู้สึกว่าอึดอัดกับปัญหาบางอย่างภาระข้อผูกพันบางเรื่องที่ยัง ไม่สามารถสลัดให้พ้นในวันนี้นะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพยังต้องดูแลต่อไปนะครับส่วนงานก็มีโอกาสดีขึ้นที่จะมีงานมีความมั่นคงต่อไปการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็จะดีขึ้นด้วยนะครับลูกหลานบริวารนะครับก็จะมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมใหม่ๆสร้างกิจกรรมใหม่ๆมีความ สุขนะครับมีความอบอุ่นมีความบันเทิงเข้ามาน่าพอใจครับส่วนโอกาสวันนี้นะครับดีขึ้นรับเงินโชคลาภก็มาตลอดและก็มีทักษะมีความรู้ความสามารถในการที่จะพัฒนาอาชีพพิเศษพิเศษได้ดีขึ้นด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันพฤหัสบดี พี่น้องคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีครับวันนี้งานอดิเรกงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ ก็เน้นนะครับเน้นเข้ามาด้วยนะครับมีงานใหม่เข้ามามีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้เพื่อ ความมั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อพักผ่อนหย่อนใจความบันเทิงเยอะขึ้นนะครับกิจกรรมอะไรที่เป็นความสนุกก็จะเด่นเป็นพิเศษด้วยมีข้อที่ควรระวังเกี่ยวกับความขัดแย้งลูกน้องบริวารด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The Fool บรรยากาศสบายๆวันนี้การเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจกิจกรรมเสริมนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับแล้วก็มีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามามากเป็นพิเศษด้วยนะครับบางคนก็รับงานหนึ่งขึ้นงานใหม่ได้งานตรงนั้นตรงนี้เข้ามานะครับบางคนก็เดินทางไปทำงานที่ใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยประเด็นความรักอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักอยู่ด้วยรายรับเยอะรายจ่ายเยอะนะครับวันนี้ส่วนหนึ่งก็ใช้จ่ายไปเพื่อความบันเทิงด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือดาบนะครับความมุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้าต่อไปสร้างงานสร้างอาชีพโดดเด่นได้นะครับแต่ก็มีเรื่องลูกหลานบริวารต้องรับผิดชอบต้องดูแลต้องแก้ไขอยู่ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ดาบต้องระวังปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทอาจจะมีเรื่องของคำว่าใจร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องและกระทบกระเทือนกระทบกระทั่งกันได้ง่ายๆนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดี เป็น7เหรียญนะครับวันนี้การเงินก็ดีขึ้นรับเงินโชคลาภมีแต่ว่ารายจ่ายเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ สรุปดวงชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงการเดินทางการเปลี่ยนแปลงงานงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นนะครับวันนี้อาจจะรับงานใหม่เข้ามา มากๆเป็นพิเศษด้วยนะครับหรือไม่ก็อยู่ในช่วงการเดินทางนะครับเปลี่ยนที่ทำงานด้วยหรือว่าเดินทางไปทำงานที่ใหม่เหล่านี้นะครับการเงินก็รับเงินอย่างเยอะอยู่นะครับรายได้เข้ามาตลอดแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะไม่น้อยเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นรายจ่ายที่ใช้เพื่อความบันเทิงความสนุกสนานหรือว่ากิจกรรมเหล่านี้มากเป็นพิเศษด้วยประเด็นความรักอาจจะยังไม่ลงตัวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความรักด้วยในช่วงนี้นะครับสุขภาพก็ยังต้องระวังบ้างนะครับอาจจะมีปัญหาสิ่งที่ควรระวังคือปัญหาลูกหลานบริวารและการกระทบกระทั่งความขัดแย้งนะครับโอกาสวันนี้การเงินดีขึ้นบริหารการเงินได้โชคลาภมีแต่ว่าต้องระวังเรื่องของรายจ่ายนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ว่าระวังปัญหาระวังเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดมาจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่ต้องเจอหรือไม่ก็เจอแล้วก็ก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นให้ได้นะครับต้องไม่ประมาทโอกาสยังมีในการที่จะผ่านอุปสรรคและก็ก้าวสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น4ดาบนะครับ4ดาบคือการเรียนรู้การระมัดระวังประคับประคองชีวิตไม่ใจร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามวันนี้นะครับอาจจะเป็นวันหยุดวันพักผ่อนทำอะไรแบบพอเพียงพอตัวนะครับคนที่มีปัญหาสุขภาพก็อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสุขภาพครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Tower นะครับนี่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะมากนะครับต้องระวังเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้โดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับ ไม่ประมาทไม่ขาดสติไม่ว่าจะเป็นการขับรถการเดินทางไปไหนมาไหนอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงๆก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น8ถ้วยนะครับโอกาสในด้านของการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาก็ยังมีนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับไม่ใช่เพิ่งเจอใหม่ๆนะครับบางคนเจอปัญหาเรื่องของการงานไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้าขาดงานหรือว่าตกงานมาก่อนหน้านี้ช่วงนี้ก็จะดีขึ้นมีโอกาสได้งานหรือไม่ก็ย้ายงานได้งานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องของการเงินก็แก้ไขปัญหาของการเงินได้มีแนวโน้มที่จะได้รับทรัพย์เข้ามาตลอดด้วยนะครับความรักก็เช่นเดียวกันคนที่เคยขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้วันนี้ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้คนรักกลับคืนมารอคอยความรักจะสมหวังสุขภาพก็ฟื้นฟูดูแลแล้วก็มีโอกาสกลับมาแข็งแรงได้นั่นคือโอกาสของคนที่เคยเจอปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับแต่ในแง่อีกหนึ่งนะครับต้องระวัง วันนี้นะครับอย่าให้มันปัญหามันเพิ่มนะครับก็ต้องระวังแก้ปัญหาเก่าให้มันผ่านพ้นแล้วก็เริ่มสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภนะครับเป็น Temperance นะครับชีวิตเริ่มดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักแบบแผนชีวิตต่างๆเริ่มมีอะไรใหม่ๆเข้ามา รวมทั้งโชคลาภก็มีโอกาสที่จะหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงชาววันศุกร์ครับวันนี้ดวงคนกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาจากอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องความรักอุปสรรคต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังอาจจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ใหม่ๆที่เราไม่รู้ตัวว่าเป็นอะไรเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันด้วยก็ต้องระวังนะครับอย่าให้มันเกิดการซ้ำซ้อนขึ้นมาแบบที่เราควบคุมไม่ได้นะครับส่วนโอกาสดีแก้ไขปัญหาเดินหน้าต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะครับรวมทั้งโชคลาภสิ่งดีๆยังมีโอกาสที่จะได้รับนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ก็ต้องระวังความคิดระวังอารมณ์เรียนรู้แล้วจะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับโชคลาภก็ยังมีรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชินีพระจันทร์นะครับเป็นเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของการงาน สำหรับสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้งานที่ ทำต่อหน้าคนจำนวนมากๆจะประสบผลสำเร็จคือโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่างานการแสดงทั้งหลายทั้งปวงการใช้สื่อการประชาสัมพันธ์งานเพื่อความบันเทิงโดดเด่นนะครับวันนี้ท่านจะมีลักษณะพิเศษพิเศษตรงนี้นะครับเป็นบุคลิกเฉพาะตัวเวลาทำงานต่อหน้าคนจำนวนมากจะเด่นแต่ปัญหาอยู่ที่ อยู่คนเดียวนะครับเวลาอยู่คนเดียวก็จะเครียด นะครับมีความกังวลนู่นนี่นั่นมีความหวาดกลัวต่างๆเข้ามาก็จะเป็นอีกสภาวะโลกหนึ่งนะครับซึ่งท่านกำลังเจออยู่นะครับส่วนประเด็นความรักนะครับวันนี้ก็อาจจะมีความไม่เข้าใจความรักที่มีปัญหาปกปิดข้อมูลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจด้วยสุขภาพก็ยังต้องฟื้นฟูดูแลครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น4ถ้วยนะครับก็การรอคอยหรือว่าสิ่งที่ได้รับวันนี้อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้รับหรือว่าจะเห็นอะไรที่มันไม่ดีมากกว่ากันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น9ไม้เท้านะครับงานเยอะขึ้นคนที่รอคอยงานก็มีโอกาสได้งานทำงานจ็อบงานฟรีแลนซ์มาตลอดนะครับการบริหารงานการดูแลงานการจัดสรรเวลาการดูแลสุขภาพมีส่วนจำเป็นใน วงจรนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันเสาร์เป็น Hermit นะครับมีดวงของครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล เข้ามาเกี่ยวข้องในตำแหน่งนี้ด้วยก็นั่นหมายความว่าชาววันเสาร์มีโอกาสที่จะพบแสงสว่างมีโอกาสที่จะเรียนรู้มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสดีครับ สรุปดวงชาววันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของการงานงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เยอะขึ้นงานแสดงการศิลปะทั้งหลายทั้งปวงงานความบันเทิงก็จะเด่นมาด้วยโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีจะเด่น เวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากนะครับแต่ว่าท่านจะมีปัญหาเวลาอยู่คนเดียวมีความเครียดมีความกังวลหรือว่าปัญหาของความคิดเยอะสับสนกับเรื่องบางเรื่องความรักยังไม่ลงตัวสุขภาพยังต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับวันนี้เกิดความเปรียบเทียบในบางเรื่องบางอย่างทำให้เกิดความไม่พอใจได้นะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววัน เสาร์นะครับส่วนโอกาสนะครับวันนี้จะมีแนวโน้มที่ดีในการที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองพบกับสิ่งใหม่ๆสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ภาวนาเรียนรู้เป็นปัจจัยหลักๆก็จะส่งให้ท่านได้พบกับความสำเร็จมีอนาคตที่ดีขึ้นมีแสงสว่างมีโชคลาภเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภพี่น้องที่มาดูนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะโอกาสจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านนะครับก็มีเหมือนกันนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปปรับใช้เป็นไกด์ไลน์ของชีวิตจะดีกว่านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่าน พบกับสิ่งที่ดีๆนะครับโชคดีร่ำรวยมีความสุขมีความสมหวังสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ